ลูกหลานที่รักสำหรับวันนี้ก็ <c oughs> รู้สึกว่าการบันทึกเสียงนี่ต้องรีบทำกันหนักหน่อยเพรเวลากระชั้นจะไปจะไปแม่หองสอนทำงานกันวันเดียวเสร็จเสียงเสือนั้นก็ไม่มีก็ช่างเถอะก,ก็ถือเป็นประวัติเอาประวัติของบอคุคคลคนหนึ่งคือพระเจ้ามังรายมหาราช ในช่วงระยะ2,000ปีเศษท่านต้องเกิดกันมากี่ครั้งการเกิดแต่ละคราวลูกหลานที่รักก็เต็มไปด้วยความลำบากยากแค้นสิ่งที่สร้างไว้ทั้งหมดอำนาจวาสนาบารมีที่มีอยู่ก็ไม่ได้สร้างให้ตัวดีขึ้นมาเลย อันนี้เป็นบทฉบับขมันดาลูกหลานี่รักที่ไม่ควรเยะห่วงใหขันห้าจนเกินไปงานทุกอย่างที่เรามีอยู่ถือว่าทําตามหน้าที่ตีส่วนหนึ่งเขากำลังใจก็คือความดีเราจะต้องรักษาไว้เป็นอันว่าเรารักษาความดีต้องสองอย่างคือโลกไม่ช้ำทำไม่เสีย หน้าที่พ่อบ้านแม่เรือนกันปกครองตัวเองทำให้ครบถ้วนทุกอย่างในด้านขงความดีและศีลธรรมหากินด้วยความสุจริตไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีของบ้านเมืองไม่ขัดคอยชาวบ้านถ้าหาว่าเป็นพ่อบ้านแม่เรือนก็ปกครองโดยธรรมทำตามหน้าที่ รับระยชการทํางานกับเจ้านายทําด้วยดีว่าคิดว่างานนั้นเป็นงานของเราสร้างเขาให้มีความสุขให้มีกําไรผลกไรํามันก็ตกมาถึงเราเองนี่คนดีก็คิดแบบนี้ฉังนั้นขอลูกหลานขอลูกที่รักทุกคนของพ่อ ที่ทุกคนตั้งใจทำความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งความดีที่คาดไม่ถึงนั่นก็คือปอัญญาสมาบัติทั้งหญิงและชายแต่ไที่น่าแปลกอย่อยางหนึ่งลูกของพ่อเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายและผู้หญิงทุกคนก็มีความเข้มแข็งไม่ต่างผู้ชาย ถ้าดูดูแล้วรู้สึกว่าอยากเก่งกว่าผู้ชายก็มีมากยังเปรียบเทียบงานกันที่แม่อสอนผู้หญิงผู้หญิงเก่งเป็นพิเศษแต่สำหรับผู้ชายก็เก่งตามหน้าที่เรีวยกว่าต่างคนต่างดีอย่างนี้ดีถ้าทำแล้วก็จงอยา่าเกาะแต่คืนเกะาะไม่อยาเกิดดูว่าเจ้ามังรายมหาราชเป็นสำคัญ เกิดไม่ได้หยุดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดไม่ได้มีความดีอะไรเกิดแต่แล้วราาก็เป็นเป็นปัจจัยของความทุกข์หวังความสุขให้แก่บุคคลอื่นทำให้เขาเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วในที่สุดเมื่อตัวตายไปความมั่นคงนั้นก็สลายไปไม่มีใครเขารักษา ถ้าบังเอิญลูกจะเกิดพบแบบนี้ขึ้นมาบ้างก็ต้องถือเอาพระเจ้ามาังรายมหาราชเป็นเหตุถือว่ามันเป็นธรรมดาของโลกจะต้องเป็นอย่างนั้นโลกมีความไม่เที่ยงต่อมาเมื่อท่านประกาศพรตัดตรตัดมาอย่างนั้นตัก็รับการจุติแล้ามาเกิดเป็นลูกของแม่ทัพที่เขาเรียกกันว่าขุนไกล ตอนนี้ประวัติคุ้งไกลหรือประวัติคนแผนต่างคนต่างก็กแทราบกันดีแต่ว่าประวัติคุ้นแผนตามแบบฉบับ <c oughs> ที่สุนทรผูดแล้วใครเขียนไว้ไม่ถูกเกินพอดีไปเป็นนศออนเล่นเป็นนิยายก็จ้างก็เถอะเนื้อแท้จริงๆคนในสมัยนั้นมีระเบียบวินัยมาก อีกก็บอกว่าคุณช้างไม่ดีแต่ความจริงคุณช้างเป็นพยาพยาพานุมาตรคุณแผนต่อมาขั้นสุดท้ายเป็นพระยาเจ้พาพยาการบุรีตอนนี้ก็มารวบรวมกำลังของเมืองไทยอีกเพราะว่าในสมัยของคุณแผนนะั่งรู้สึกว่าไปตีเมืองเหนือเมืองใต้ตีกันไม่หยุด ทำมาคนไทยที่แตกแยกออกไปกลับเข้ามาเป็นปึกแผ่นตามเดิมสำหรับเรื่องนี้ท่านท้าวรากาพรมท่านบอกว่าคนที่เขาเขียนเรื่องคนชาคน่างคนแผนนั่นเขียนไม่ถูกแต่ก็ไม่ควรจะไปตำหนิเขาเขาเขียนเพื่อความสนุกคนช่างเป็นคนดีเป็นคนไม่มีลูก <c oughs> คุณแผงก็เป็นคนดีเป็นคน,คนมีลูกมากความจริงสับว่าคุณช่างก็ดีสับว่าคุณแผงก็ดีไม่ได้มีในตำมเนียบของราชการในตำมเนียบของทางราชการทั้งสองคนนี้เป็นพยาดีกันทั้งคู่แล้วก็เป็นเพื่อนรักกันมาก ตามที่ท่านประกาศพรมบอกต่างบอกว่าคุณช่างมีอายกุแก่กว่าคุณแผน่นหนึ่งปีเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นเพื่อนที่รักมากคุณช่างเป็นต้นตูลของเศรษฐีเป็นตระูลของเศรษฐีที่เรียกกันว่าขุนช่างก็เพราะว่าตระูลน,นี้เป็นคนหาช่างให้แก่พระราชาตั้งแต่สมัยโป่ เมื่อได้ช้างมาแล้วก็มีการฝึกช้างควบคุมช้างเรียกว่าเป็นหัวหน้ากองช้างหรือว่าขุนอะไรหัวหน้ากองช้างก็แล้วกันกขาจริงเรียกว่าขุนช้างสำหรับอวุขนแผนนั้นเป็นแม่ทับอยู่ในระเบียบวินัยมีต้องอยู่ในแบบแผนกฎข้อบังคับจะให้นามวุ่ขนแผนตามศัพท์ของชาวบ้าน แต่ว่าตามสดทางราชการเขาตอนแรกก็ดูจะเป็นหลวงอะไรไม่ทราบแล้วมาเป็นพระบรมราชภารินทร์ต่อมาก็เป็นพยาการบรีและเป็นเจ้าพยาการบรีไม่ช้าก็ตายเป็นนั้นว่าพระเจ้ามางรายมหาราชตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย ตอนนี้จะว่ากันไปจะเป็นการหักล้างความชั่วร้ายของคุณช้างสักหน่อยที่ก็ว่าคุณช้างกงเมียคุณแผนคุณแผนก็ไปขโมยเมียของตัวเองมาจากคุณช้างเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ตามประวัติที่ท่านประกาศพรมเขียนมันบอกไว้ท่านบอกว่าไม่เป็นเช่นั้น คุนแผนเป็นคนมีลูกมากเพราะว่าคุณแผนเป็นคนมีเมียมากที่มีเมียมากก็ราว่าเป็นคนมีกระทคมดีเป็นแม่ทัพแม่ทัพนี่ไม่ใช่วันหน้าบึ้งขึงจอมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนก็มีแต่ความแช่มชื่นเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปดังนั้นเมื่อชาวบ้านรักได้สาวๆก็รักได้เหมือนกัน เมื่อสาวสาวรักได้พ่อแผนหน่มเมียเผลอก็รักได้เหมือนกันยันั้นพ่อแผนจึงไม่ได้มีเมียแต่เพียงสองคนลาวทองกับพิมพิลาไลความจริงคุณแผนมีเมียมากกว่านั้นเพราว่าฐานะคุณแผนก็ไม่ได้ยากจนเข็นใจตามโบราณคดีที่ได้เขียนไว้ คุณช้างท่านบอกว่าถ้าเจ้าแผนมันไม่จับใจใช้สอยมากมันรวยกว่าท่านแต่ทว่าอย่างจนก็อยู่ในท่านกหาบดีขนาดสูงแต่สำหรับคุณช้างเป็นคนไม่มีลูกเกิดเธอเลยถือลูกของคุณแผนเป็นลูกของคุณช้างไป เวลาตอนเชา้าคุณช่างก็จะต้องสั่งคนใช้หุงข้าวมักๆากแกงมากๆมาก,มากทำขน,นมมากหมากปรเดี๋ยวลูกไอ้แผนมันมามันจะไม่มีอะไรกินลูกคุณแผนเวลาไปถึงคุณช่างก็คุณพ่อแบบนั้นคุณพ่อแบบนี้คุณพ่อเป็นคนไม่มีลูกคุณพ่อก็เหออุ้มลูกจูงหลานเป็นแถว ลูกคนแผนต้องการอะไรคนช้างหาให้ทั้งหมดนี่เป็นอันว่าปรากฏว่าเขาเป็นคนดีกันจริงๆแต่ว่านางสือที่เขียนไว้นั้นสิไม่ได้ดีตามนั้นคนเวลานั้นอยู่ในระเบียบกรอบพระธรรมวินยัยดีมากมีขนบประเพณีแล้วมีขนบธรรมเนยมประเพน,เพนเพีดีด แล้วก็ราชามีสิทธิสั่งตัดหัวก็แบบสบสบายๆถ้าไปทำอย่างนั้นรวมความว่าชาติที่เท่าไรเนาะท่าที่แปดก็มาเกิดเป็นขุนแผนและพระยาการบุรีตอนนี้ก็มานั่งรวบรวมกำลังพลอาศัยที่มีวิชาการมากเป็นนักรบเก่ง ลองหนหายตัวได้แสดะกลอนได้สร้างหุ่นพยนต์ได้ทำอะไรได้แบบแปลกการตีการยกทัพไปรบทัพจับศึกก็ว่นใช้กำลังผลมากออสามารถจะสู้กับข้าศึกได้พูดแล้วก็เหนื่อยใจเป็นอันว่าพระยาออบางรายพระพระเจ้าบางรายมหาราช ในช่วงนยะไม่กี่ปีนะักแต่ก็ว่ามาถึงแปดทุนแล้วหลังนี่สุดตอนที่เป็นเจ้าพยาการบุรีก็ไปจำสินที่พวกเขาชนไก่จังวัดการจนบุรีแล้วก็ตายในถิ่นที่นั้นด้วยกำลังของฌานตายแล้วก็ไปเป็นพรหมในช่วงนี้ในหลังนั้นต่อมา ก็ปรากฏว่าในวาระที่เกา้าก็เนี่ยเป็นราชการที่เกา้าเองนะตอนนี้ก็ไปนั่งอยู่ที่พรมนิดหนึ่งมองดูลงมาดูประเทศไทยอาศัยมีใจห่วงใหญ่พระพุทธศาสนาเกินว่าเอ๊ะถ้าไม่ลงไปหน้าโกจะไม่ดี ต้องเขาเข้าไปช่วยกันพยุงพยุงทั้งชาติและศาสนาแลนะให้ความเป็นอยู่ได้ดีทักสักหน่อยอีตอนนี้เรียกว่ามาช่วยมงหลังคาโอ้ลังคาฝนมันรั่วแต่ว่ายังไม่ถึงก็จะพังก็ถอยหลังมาเกิดเป็นลูกของวสัตว์มีนามว่าพระบรมไตรยโลกนาถราวนี้มาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ประวัติของพระเจ้าบรมไตยโลกก็นาถเป็นยังไงบรรดาประชาชนชาวไทยก็รู้อยู่แล้วนี่เป็นอัวบาย่องมาถึงครั้งที่เก้าหลังจากที่เป็นพระบรมไตยโลกกนาาตามสมควรเวลานั้นอย่าลืมนะว่ามีพระอระหันต์อยู่มากคนเวลานั้นเป็นยังไงยังไงก็ช่างเถอะเขาก็พยายาม พยายามทำตามความเป็นจริงให้ความโลภโมโทสันแย่งแย่งกันไปแย่งกันมาสมัยกรงุงศรีอยธยาเนี่ยรู้สึกว่าน่าลำคาญวงวานกษัตริย์เปลี่ยนกันไปเสมอเสมอด้วารู้สึกว่าใครๆก็อยากจะเป็นกษัตริย์เห็นว่าเป็นของดีบางคนก็เป็นได้ไม่กี่ปีก็ตายก็ยังอยากจะเป็นกันก็แปลก ตำแหน่งกษัตริย์เป็นตำแหน่งที่มีความหนักมากแต่ก็อยากเปล่งกันเขาช่างเขามันไปก่อเครื่องกรรมแล้วอาจจะเป็นบุญบาบารมีของเขาก็ได้มาวาราธิสิทธิ์ก็มาเป็นคุณเหล็กตอนนี้เกิดควบคู่กับกันกับพระนารายมหาราช ตุนราวคราวเดียวกันคุณเหล็กกับคุณปานเป็นพี่น้องกันต่อมาก็เป็นเจ้าพยาโกสาเหล็กถ้าสมัยหลังน้องก็เป็นเจ้าพยาโกสาปานเจ้าพยาโกสาเหล็กนี่ทําอะไรบ้างตามประวัติศาสตร์เขาบอกอยู่แล้วแต่ว่างานจริงๆทํามากกว่านั้น มีงานหนักมากจ้าพยาโกสาเหล็กนี่เป็นเชื้อสายมาจากสุขโขทยัยตอนนี้ก็มาดึงไทยจะขยายไทยให้เข้าสู่สภาพปกติตอนนั้นก็ไม่สู้จะปกตินะักเจ้าพยาโกสาเหล็กกับเจ้าพยาโกสาปานเคยเดินทางถึงต่างประเทศ รู้สึกว่าทั้งสองคนนี้มีเป็นคนมีฝื้มือดีเป็นที่ไว้วางพระราชญาไทยของเจ้าพะยาของของพระราชามากข้าวสุเด็จพระนารายมหาราชอันดับแรกเป็นเพื่อนเล่งกันต่อมาก็เป็นหัวโมทลวงฟันเป็นคนมีฝื้มือดีต่อมาก็เป็นแม่ทัพ าว่าแม่ทัพสมัยนี้ก็รู้สึกว่ามีแม่ทัพในกองที่มีความเก่งๆมีอยู่มากหลายท่านด้วยกันอย่างพระยาพิชัยดับหักแล้วก็ใครจะใครบ้างหลายคนด้วยกันไม่จะเก่งคนเดียวคนเก่งคนเดียวนี่เก่งไม่ได้ไว้นว่าทำมาทําไปก็ปรากฏมาในบ้านปลายของชีวิต อันลา่าจจราชการเพราะว่าเป็นคนแก่ตอนนี้ก็จําศีลภาวนาเจริญพระสมถกรรมฐานมิปัสนากรรมฐาน,น,นมันเป็นศีลมันเป็นทานตามปรติตามวิสัยของคนแก่ตายจากขนเหล็กแล้วก็เลยไปเป็นพรหมตามเดิมนี่เป็นวาระดิสิก อาระที่สิบเอ็ดขอไล่ตามลำดับก็มาเป็นพระยาศีสิทธิสงครามคือเป็นขุนดาบของพระเจ้าตากสินขุนดาบประจำองค์พระเจ้าตากสินก็อยู่ในกองทัพหลวงสำหรับทัพเวลานั้นก็แบ่งออกไปทัพของวังหน้า แล้ท,ท,ทัพของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็ทัพหลวงสำหรับทัพหลวงนี่เป็นทัพซ่อมเวลาเข้าตีข่าศึกเมื่อข่าศึกมาสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกด้วยเจบยาสุรสีก็ังต้องนำทัพเอาไปก่อนตามกำลังทหารที่มีอยู่ให้เจ้าตากสินอยู่ข้างหลังก็เกณฑ์นคนเข้ามา บางครั้งก็พระองค์เสด็จเองพระองค์ก็ใช้ให้ไปให้ในา,หายทหารคู่คู่พระไทยสิบคนของพระองค์นํากําลังกองทัพไปตามสมงควรแต่รู้สึกว่าทั้งสิบท่านท่านบอกว่าเป็นบุคคลที่มีฝีมือดีมากรบคําว่าแพ้ไม่มีเข้าที่ไหนต้องพังที่นั่น ฟิวนักกนักรบทั้งสิบท่านนี่ถามท่านแล้วท่านบอกว่าหนึ่งพยาศีสิทธิสงครามสองพยาปราบอริราชศัตรูสามพยาศัตรูพินาศพระชาพญาอริราชศัตรูพยาปราบอริราชศัตรูตรน,รรรรตรนี่นสเสรมิม นายพยาองค์อาราจราชสงครามไม่เกิดพยายามสามพยายาสามเมืองระย่อไม่เกิดพยาพันนราชบาทแล้วก็พายรีพินาศแัยาวเหยียดนี่ไม่มาเกิดพยาปราบราชพยาปราบราชสปัจจามิตรอันนี้ไม่มาเกิดราพยา ราชมิตรราชาพระราชาชมิตรราชาหมายความเป็นมิตรราชาไม่เกิดพญามาหาวิชัยสงครามไม่มาเกิดพญาฆาสิกข,ขามพินาศขามอำนาจอันนี้ไม่มาเกิดตอนนี้ก็มาเป็นพญาศรีเิทธิสงครามเนวาราทิสเว พญาศิสิทธิส่งครามนี่เป็นมืนดาบที่ดีเขาไม่เจ้าตัดสินมหาราชรวมด้วยกันนั่งสิพญาด้วยกันในเมื่อพระเจ้าตัดสินมหาราชทรงสิ้นอำนาจความจริงการสิ้นอำนาจของไม่เจ้าตัดสินมหาราชนี่ตามประวัติศาสตร์ที่เขียนผิดความจริงคนเขียนประวัติศาสตร์ไม่เขียนผิด เขียนถูกแต่ว่าเขียนถูกตามรับสั่งของพระเจ้าตากสินกับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกแต่ว่าเขียนถูกตามเรื่องราวประเทศไทยเราอาจจะต้องย่อย,ยับเพราะเวลานั้นเป็นการแสดงละครกันอย่างดีมากเพื่อได้ว่าพระเจ้าตากสินมหาราชตอนนี้ขอพูดสักนิดหนึ่ง ือวาท่านบางรายมหาราชท่านไม่ได้มาเป็นกษัตริย์แต่ว่ามาเป็นคู่มือของกษัตริย์คู่ประทไทยของกษัตริย์อันนี้ก็ใช้ได้เพราะว่ามาสมัยนี้เห็นว่าบ้านเมืองเรายับเยินมากแต่กร,กระจายไทยไม่เป็นไทยก็จําต้องมารวบรวมไทยตอนนี้ก็มา เรื่องเรื่องของละครก็มีว่าพระเจา้าตางสินมหาราชอายุทยาเราแตกครั้งหลังเพราะอะไรเพราะว่าคนไทยไม่มีความสามาัคคีไม่รักความเป็นไทยคล้ายกับคนไทยสมัยใกล้ๆปัจจุบันที่ชาวบ้านเขาไม่รู้จักว่ารัฐธรรมนูญเป็นยังไงก็ร้องเรียกรัฐธรรมน,นูญ ชาวบ,บ้านเขารังเกียจสมาชิกสภาผู้แทนนส t นดอนเพราะว่ามามาโคบโคบโคบเกี่ยวเข็งเขาเข้าไปแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้แทนจริงไปกอบโกยอำนาจไปกอบโกยทรัพย์สินทำให้เขาเสียหายมากแต่วกนี้ก็เรียกอำนาจต้องการจะเป็นผู้แทนนส t นดอน แล้วคนนี้เป็นพ่อตาอันสันดอนให้ขมั่นสัญญากับประชาชนเขาเวลาเข้าไปก็เลยอยากเป็นรัฐบาลแทนที่จะเข้าไปควบคุมรัฐบาลเป็นตัวรัฐบาลซะเองความมุ่งหมายปลายทางที่ประกาศรับรองไว้กับประชาชนก็ไม่ตรงกับความมุ่งหมาย เนื่อหาว่ายิ่งการเมืองการเมืองของปร,ประเทศใดก็ตามถ้าเป็นพรรคเราก็ยังไม่เรียกกันว่าประชาธิปไตยถ้าเป็นพรรคเป็นกลุ่มเขาเรียกคณาธิปไตยแต่วอย่างไหนจะดีรือไม่ดีนั้นไม่ขอวิจารณ์ในพวกตามศัพถ้าต,ตามศัพท์ก็เรียกกันว่าคณาธิปไตย แต่วนณคนาธิปตาดีหรือว่าประชาธิปไตาดีก็เป็นเรื่องของการเมืองไม่เกี่ยวข้องนนในเมื่อพระเจ้าตาสินมหาราชท่านเป็นคนรักชาติเมื่อสงครามกองศิษิยาต้องแตกครั้งหลังเป็นเรื่องการยับเยินมากถ้าพระองค์ไม่แก้ไขก็ลำบากพระองค์มีกำลังเพียงห้าร้อยคนตีฟันฝ่าข่าสิกออกไป รวบรวมกำลังคนได้ไม่เกินห้าพันคนเข้ามาโ้กรลงโสีสิทียาสามารถโกร้รไทยได้ทางชาตินี่เราก็ต้องถือว่าเป็นบาร,รมีของพระเจ้าแผ่นดินที่สามารถรวบรวมคนสำคัญอย่างสมเด็จพระติยอดฟ้าจุลาโลกคนดีสมเด็จพระราชวังบวรคนดี นี่ต้องถือว่าเป็นคู่บารมีเป็นคนที่มีบุญคนกับประเทศชาติมากเวลานั้นคนขายชาติไปก็มีสมัยยุยาแตกมีแต่สมัยหลังนี้ถ้ามีคนขายชาติไปเจ้าตากสินขาสำเร็จชอบนันพุทธยาฟ้าจุลาโลกก็ทรงจัดํำจัดสิหมดคนคิดโคตรยศอย่างพระยาสันก็ถกกระหางชีวิต นี่ความจริงการปกครองกันต้องทำกันอย่างนี้มันถึงจะถูกไม่ควรยะบล่อยให้พวกขอมเก่าเข้ามาทำลายชาติเวลานี้เรามักจะนิยมขอมเก่ากันทั้งๆที่มันทำลายชาติให้บีนาฏเป็นนันหลายวาระแล้วมันก็อ้างว่าจะทำโน่นจะเจริญจะทำนี่จเจริญแต่ก็บนทำลายทุกอย่าง ละครสมัยนั้นที่สแสดงกันก็หมายความว่าเมื่อพระเจ้าตากสินข้ามาเป็นกษัตริย์พระองค์ไม่ได้เป็นลูกกษัตริย์ไม่ได้มีราชสมบัติอะไรมาก่อนการรบทัดจับศึกท่านนึกดูท่าน,น,นเป็นพ่อบ้านเพียงแค่พ่อบ้านมแม่เร็องก็รู้จักว่าการจับจ่ายใช้สอยมันมากมายเพียงใด แต่ว่าถ้าเร <mel od ic 00> ื os, ่องของประเทศมายาจ่าจัดจ่ายใช้สอยมากมายเพียงไหนเงินที่ใช้สอยเบี้ยหวัดเบี้ยบำนาญค่าเีการของท่านก็ไม่มีเพรนี้สุดในในฐานะที่ท่านมีเชื้อสายเป็นจีนมาก่อนท่านยึงต้องอาศัยเชื้อสายของจีนพ่อจีนน่ะ เขายืมสตังก์็มาให้กับอะาราการเขายังเป็นหนีเ้เบี้ยบัดเบี้ยนานเขาอยู่มากเจ้นั้นมาบั้นปลายของชีวิตท่านจึงคิดว่าถ้าเราจะเป็นไอสัตว์ต่อไปเราก็ต้องใช้หนี้เขาแล้วก็เงินไม่มีจะใช้หนี้จึงได้เรียกสมเด็จเจ้าปัญญาหากษัตย์สึกคือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกขรามาเฝ้าพระองค์สนิทยู่องเดียว <c oughs> แล้วให้ส่งเครื่องรบขัดดาบมาด้วยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกก็แปลกใจว่าคงจะมีเรื่องไรเห็นข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าพระเจ้าตากสินทรงปรทับอยู่ในห้องพระแต่องค์เดียวทรงขาวนั่งชักรูกประคำพระพุทธยอดฟ้าเห็นท่าบแบบนั้นก็ไม่กลา้าจะเข้ามาเพราขัดดาบ เมื่อพระเจ้าตากสินเห็นเข้าก็ส่งเรียกพราด้วงเลยเข้ามาสิความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาดาบเข้ามาด้วยพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกจะถอดดาบเก็บไว้ข้างนอกก็จำต้องถือเข้ามาวางดาบว้างห่างก็คลานเข้าไปหมอบเฝ้าท่านก็บอกหยิบดาบมาให้กระไรสำเร็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกก็มือกระทุ่งดาบออกนอกประตูไป ในฐานะที่พระมหากษัตริย์ประทับอยู่พระองค์เดียวการถื้นดับเข้าไปอย่างนั้นย่อมไม่เหมาะและอยู่ในชุดรบแล้วก็สมเด็จพระเจ้าตาสินก็ได้ถามว่าดวงอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหมท่านก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดพระพุทธเจ้าค่ะพระเจ้าตาสินก็ทรงตรัสว่าดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน นั่นทรางเล่าเรื่องตามความเป็นจริงให้ทราบว่าไม่กี่วันเจ้าสัวเขาจะมาทวงเงินเขาด้วงก็รู้แล้วนี่ว่าฉันเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยากจนที่สุดไม่มีทรัพย์สินที่ไหนมาเลยต้องกู้เงินเจ้าสัวเขามาจับจ่ายใช้สอยเวลานี่เบี้ยวัดเม่เบียวัดเมื่อแล้วเบียววัดเรื่องเงินเดือนอะไรกักเงินปีเข,ขาเขาอะไรกก็เป็นหนี้อยู่มาก ยังชำระไม่หมดการรบทับจับศึกก็ไม่เสร็จทำอยู่ตลอดเวลาการจับจ่ายใช้สอยมา,ม,มากถ้าฉันจะาเงินใช้หนี้เขาก็ไม่พอเราก็จะต้องกู้หนี้เขาใหม่แต่เงินเก่าเราไม่มีให้เขาเพราะต้องดอกเบีย้ยแค่นั้นบากมากถ้าอะไรก็ดีดวงจะต้องเป็นพระเจ้าเป็นดิน อรัรดาลูกรักของพ่อสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่านี่พ่อบันทึกวันเดียวนะหกเทพเนี่ยเวลานี้หมดเวลาแล้วฟังหน้าหลังต่อไปเป็นหน้าจบเรื่องราวต่างๆนี่พูดมาย่อะๆก็พ่อแย่ทราบว่าบุคคลคนเดียวคือพระเจ้ามังรายมหาราชทั่วรยะเวลาสองปีสองพันปีเศษก็เกิดทั้งสิบสอง,งครั้ง าฟังหน,น้าหลังต่อไป